อ่ะ9ขยายเป็น54มันคูณอะไรมาลูก คูณอะไรมาลูก คูณ6เพราะฉะนั้นตัวเศษก็ต้องคูณ6ด้วย
ได้11
อ่ะ
ได้คุณค่ะ
ข้อที่2ครับ4มากลายเป็น36มันคูณ9เพราะฉะนั้น7ก็ต้องถูกคูณด้วย9
แล้วคูณเก้าได้
ก็ได้63ใช่อันนี้มันใช้การหาร12
สองครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หารด้วย12ตรงนี้ก็จะ7อันนี้หารด้วย
ครับ
6เพราะฉะนั้นตัวนี้พอเราโดนหารด้วย6ก็เหลือ2
พอจริงไหม
อ่ะข้อที่5ครับ12ไปเป็น72มันทำอะไรมาครับ
ให้คูณต่อ เอาไปคูณหกโอ้
เพราะฉะนั้นตรงนี้25ก็คูณ6ด้วย25 6ได้150นะ
ครูครับหน้าแปะหน้าดูดีบ้านเลย หน้าเราสุด ได้พอใช้ใช่ไม่ใช่เลย
อ่ะ ต่อไป35ไปเป็น175มันคือการคูณ5ครับ นะเพราะฉะนั้น24ก็เอาไปคูณ5ด้วย นะก็จะเป็น120นะตั้งใจดูตรงนี้นะตั้งใจดูนะ ตรงจำนวนเต็มเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยลูกมันอยู่ของมันเหมือนเดิมเนี่ยรู้สังเกต จำนวนเต็ม9ก็เป็นจำนวนเต็ม9เหมือนเดิมการขยายหรือการ ลดทอนนั้นมันไปเกิดที่ตรงเศษส่วนอย่างเดียว งั้น ลูกก็สังเกตนะจาก42เหลือ7มันคือการหารด้วย6ใช่ไหม ดังนั้น24เนี่ยลูกก็ต้องหารด้วย6ด้วย24หารด้วย6ก็จะได้4ก็เลยเป็น9เศษ4ส่วน7อ่ะตรงนี้งงๆหรือเปล่าครับ
ไม่งง
ข้อต่อไปเนี่ยจำนวนเต็ม11ก็เป็น11ไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปทำเป็นเศษเกินอะไรเลยนะครับ
ก็ทำเป็นจำนวนครับ
ทีนี้ลูกก็ดูนะ จากนี่มานี่ มันคือการหารด้วย12เพราะฉะนั้นตัวนี้ลูกก็หารด้วย12ใช่ไหม48หารด้วย12ก็ได้4 เคลียร์นะ อ่ะ อันนี้ครับ42เหลือ14แสดงว่ามันหารด้วย3มาครับ14 3 42อ่ะแสดงว่าอันนี้มันลดลง3เท่า มันหารด้วย3อ่ะ ดังนั้น54ก็ต้องลดลง3เท่า54หารด้วย3จะได้18ครับ18 3 54นะหารด้วย3มานะครับ เอาละข้อที่10ครับ
เสียงมันแปลกๆครับ
9มาเป็น 45มันคูณ5นี่มันคูณ5เพราะฉะนั้นข้างบนตัวนี้ลูกก็ต้องคูณ5ใช่ไหม
คูณห้า ใช่ครับ
4 คูณ5ก็ได้20
20แต่20มันกลายเป็น20
ไม่ลูกก็อย่าไปคิดจากตัวนั้นสิลูกก็คิดจากตัวนี้ดิ4ไปเป็น28
คูณ7ครับ
คูณ7เพราะฉะนั้น9ลูกก็ต้องคูณ7 9 7 63เนี่ย
ผมโดนหลอก
อ่ะนะ32ลดลงมาเหลือ4แสดงว่ามันทำอะไรมา32ลดลงมาเหลือ4มันทำอะไรมา ตอบ32ลดลงมาเหลือ4มันทำอะไรมา
ใช่
หาร8เพราะฉะนั้น72หารด้วย8เหลือ
หารแปดเหลือค่ะ
9นะทีนี้จาก4ส่วน9นะลูกคิดจาก4ส่วน9ไปนะ4ถูกขยายมันเป็น12แสดงว่ามันทำอะไร
คูณ3ครับ
คูณ3 9ก็ต้องเอาไปคูณ3
27ครับ
กลายเป็น27นะแล้วจาก9ขยายไปเป็น45แสดงว่ามันคูณ5มาถูกป่ะ งั้นเจ้า4ตัวนี้ลูกก็ต้องคูณ5ด้วย
20ครับ
4 5ลูกก็ได้20งงไหมครับ
ไม่งงเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นต่อไปข้อ12นะครับ จากส่วน
ข้อที่สองครู
12จากส่วน12ไปเป็น48ถ้าอย่างเงี้ยมันคูณ4ถูกป่ะ ดังนั้น5ลูกก็คูณ4ไป5 4ก็ได้20ต่อไปจาก5ไปเป็น30มันคือการคูณ6ดังนั้นตรงนี้12ลูกก็ต้องคูณ6ด้วย12 6ก็ได้72 มีตรงไหนงงๆหรือเปล่าครับ โอเค ในข้อ13นะครับ ลูกอย่าคิดจาก32มาเป็น24ลูกจะไม่เจออะไรนะแต่ให้ลูกคิดจาก28ไปเป็น7ก่อน28ไปเป็น7เนี่ยลูกต้องหารด้วย4มาใช่ไหม งั้นอันนี้ลูกก็หารด้วย4ลูกก็จะได้8ทีนี้ลูกก็ค่อยคิดจาก8มาเป็น24ใช่อันนี้ก็คูณ3ดังนั้น7ก็คูณ3 7 3ก็21อ่ะ ข้อ14ปุณว่ามาจะเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากตรงไหนปุณ
ขอย้อนกลับ
เฮ้ยอะไร13หาร9อะไร ยังไงต่อ <laughs> อ่ะโอเคโอเค เราก็มองนี้ก็ได้นี่มองอย่างนี้ไปทางนี้ก็ได้
ศิลปกรรม
อ่ะมองนี้มานะ มันคือการหาร9เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องหาร9ถูกป่ะ หาร9ก็จะได้4อ่ะแล้วก็ จาก4ไปเป็น48มันคือการคูณด้วย12ดังนั้นจาก7ลูกก็คูณด้วย12นะ12 7 84อ่ะโอเคนะ